เอิง
สวัสดีครับแม่
โอ้สวัสดีค่ะอุ้ยเต๋อ
โอ้จุยตกใจหมดเฮ้ยตกใจหมดเลยแม่มาอย่างวะนี่
จ้า
มาจากไหน
มาหาปูนี่แหละค่ะ
มาหาปู่หยัง
มาหาปู่เทพค่ะ
ปู่เทพ
จ้ะ
ปู่เทพห้วยทับทัน
ปู่เทพห้วยทับทันบ้านกะทิค่ะ
เป็นจังไดคือได้มาหาเพิ่น
โอ้โห
หึ
ผู้ใดอันบ่เสือ
อ่า
กะแล้วไป
ครับ
แต่แม่นี่เสือล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เสือล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เสือเสือในเรื่องใด
ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่เรารักษาอันรักษาอันความเจ็บความป่วยเราก็รักษาได้ค่ะ
แม่นบ่ คนเป็นคนเป็นคนป่วย
ค่ะ
เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ได้ค่ะ
ก็ให้เราเฮ็ดให้มาเหยียบให้
ค่ะค่ะ
นวดให้
ค่ะ
ก็หาย
หาย
ครับ
นี่
นี่
เจ้าของเองเป็น
เป็นจั่งใด
เอ็นเอา
อืม
เอ็นเอา
ตายซื่อๆเฮ็ดเอาก็บ่ได้
ยกหนักกับบ่ได้ ค่ะ
ครับ
เล่ามาจับไหบางหนึ่งหัน
อืม
เล่ามาเหตุหายเหยียบไหบางหนึ่งหันโอ้รู้สึกว่าเบาแห้งค่ะ
ครับ เด้
นี่วังหนึ่งแล้ว
แม่ได้
เนี่ย
เหยียบ
เป็นได
ย้ายคือกันค่ะ
อืม
นี่แถบนี่นี่มันแข็งเจ็บ
อืม
เจ็บหมดนี่นี่ อันนี้แล้วเหยียบให้วังหนึ่งนี่เบ้านี่
นี่
มันบ่
เบาเลยบ่
เออ มันบ่ตึงบ่แข็ง
บ่ตึงบ่หยังเลย
ค่ะ
เออ
เล่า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 เหยียบไหเล่าอันนี้ไหวังหนึ่งหัน
ครับ
มันมาลันหอดพี่
เด้
เอ็นข้อพี่ค่ะ
อืม
ก็เลยสวงค่ะ
ครับ
นี่ล่ะ อย่าลืมเด้อ
อันไหน
งวดนี้
เอ้า
สี่หนึ่ง
เว้าค่อยๆเพิ่นบ่ได้ยินดอกแม่
สี่หนึ่งค่ะ
ตัวไหนนะ
สี่หนึ่งค่ะ
สี่หนึ่ง
ต้องกับเลขนายกเด้รถเลขรถนายก
ค่ะ บ่จากตรงไผบ่ตรงบ่รู้ล่ะ
ตรงโมหู
บ่ฮู้แต่ว่ามักแห้งสี่หนึ่งค่ะ
มักตัวเดียว
มักตัวเดียว
สี่หนึ่ง
ค่ะ
ปู่เทพ
ปู่เทพ
ห้วยทับทัน
จัดให้ค่ะ
คุณแม่มาจากไหน
บ้านสร้างเรือค่ะ
บ้านสร้างเรือ
ค่ะโททุเด้อโททุ
อยู่อำเภออะไรตำบลอะไร
อำเภอห้วยทับทันจ้า
โอ้มากี่ครั้งเนี่ยมาหาปู่เทพนี่
โอ้ มาหลายครั้งแล้วค่ะวันนี้เอาธูปเจ็ดสีมาถวายปู่จ้ะ
ได้โชค ถูกมากี่ครั้งแล้วกับปู่เทพนี่
ถูกมาสองงวดแล้วจ้ะ
สองงวดแล้ว
จ้า
โอ้งวดล่าสุดได้ไหม
หกสามกับสี่สาม
สี่สามงวดที่แล้วเนี่ย
จ้ะ
ตรงเป๊ะ
สี่สามเมื่อกี้
ตรงเป๊ะ
ตรงเป๊ะ
ไม่ได้กลับ
ไม่ได้กลับ
ไม่ต้องกลับให้เสียตังค์
ไม่ต้องกลับให้เสียตังค์
สี่สาม
จ้ะข้าวจานเดียวก็จบ
งวดนี้ จานเดียวก็จบ
ค่ะ
งวดนี้ก็
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ค่ะ
ไม่ต้องกลับอีกเหมือนเดิม
ไม่ต้องกลับอีกเหมือนเดิม
โอ้
ค่ะ
ลองดูเนาะ
ค่ะ
คุณแม่ วันนี้จะเดินทางกลับแล้ว
จะเดินทางกลับแล้วค่ะ คุณยายเป็นห่วงไก่
เอาเป็นห่วงไก่
ยานหมาไปกินไก่วะซานค่
อย่ามามากินไก่
ไก่แม่ลูกอ่อนนะ
ะ
เอาเอางวดนี้บอกอีกทีหนึ่งตัวไหนนะ
ย่านหมากัน
สี่หนึ่งค่ะ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
แบบไม่ต้อง
ไม่ต้องกลับเลยค่ะ
จัดหนักจัดเต็ม
ข้าวจานเดียวอยู่ได้ค่ะ
อาจารย์เดียวอยู่ได้
ค่ะ
ครับผมไป
ไม่ต้องกลับ
โอเคครับแม่เดินทางมาคันไหนรถเหรอ
นี่ไง
ไหน
นี่ไงสามล้อนี่ไง
นี่ไง โอ้โห
ค่ะของแท้
ของแท้
จากบ้านสร้างเรือค่ะ
โอ้โห ขี่ซาเล้งมาเลย
ค่ะ
ทะเบียนอะไรเนาะนี่เนาะ โอ้ยเกือบแตกสามตัวตรงงวดที่แล้วนั่นน่ะ
ค่ะ
งวดที่แล้วมันออก
แปด
เก้า เก้า เก้าห้าไอ้อะไรนะสามห้าเก้า
สามห้าเก้าอันนี้แปดสามห้า
อันนี้มันแปดสามห้า
เกือบ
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 รถเฮงรถมัน
ค่ะ
ครับ
นี่แหละ
ไม่ไกลนะแม่เนาะไม่ไกลกี่กิโลเนี่ยเดินทางมานี่
ค่ะ บ่ไกลค่ะ อยู่ประมาณหอดบ่หอดบ่หกโล
สามสามสิบสี่ สี่สี่สามสิบโลได้มั้ง
บ่ฮอด
อืม โอ้
บ่ฮอด
เอ้าเดี๋ยวลืมถาม
ค่ะ
ได้แต่สองตัวบ่
ได้แต่สองตัว ว่าสิรอเอาสามตัวนี่ล่ะ
เอ้าคือไม่รอ่เอา
บ ได้รอย่ายเราห่วงอะยังว่า
ตีเอางั้นรอติดตามในช่องผมเด้อ
จะติดตามกับท่านนี่แหละค่ะ
ครับช่องอะไรจำได้ไหม
จำได้ไหม
นี่
ช่องอะไร ไหนไหนไหน
ออนซอนถิ่นอีสาน
โอ้ออนซอนถิ่นอีสาน
นี่
ค่ะค่ะกับเพิ่งเห็นเป็นวันนี้เป็นวันแรกค่ะ
โอ้ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง แต่ไม่เห็นตัวจริง วันนี้ถือว่าโอกาสดี
ที่ได้เจอ
โอกาสดีมากเลยที่ได้เจอ
YouTube
YouTube ของ
หลายๆช่อง
หลาย ๆ ช่อง
ที่มาถ่ายทำ
มารวมกันอยู่ตรงนี้ค่ะ
มารวมกัน กองกันเอเลี่ยอยู่นี่เลย
ของกันเอเล่อยู่นี่ค่ะ ปูเทพ ปูเทพคักๆค่ะ
ต้นไม้ตัวนี้คือมันใหญ่แท้แม่
กะยังว้าใหญ่แห้งอีหลีสะอ่อนหลาย
ฮะ มันจากร้อยจากพันปีตัวนี้
ก็บ่จักละเนาะ
ฮะ
จักว่าสิจักปีละนี่
ตี พอได้ขับรถนี่
ยายขับเอง
คนไหนครับ แม่เป็นคนขับ แม่อายุกี่ปีแม่ขับรถนี่
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองปีขับซาเล้งโอ้ เอาขับดูขับให้ผมหน่อยสิสตาร์ทเครื่อง
คุณแม่ไปลงตัว
แข็งแรงแท้ๆ
คุณแม่ไปลงของหยังเนาะ
บ่ได้ลงอีหยังเพราะว่า เทพเพิ่นให้มาเอง
โอ้
อ๋อ
เพราะว่ามามื้อนั้นมามามากราบปู่
อืม
บัดนี้พอดีเจ้าของก็ว่ามากราบแล้วมาเอาของที่บูชาไว้
อืม
บัดบังเอิญคือกันเจ้าของบ่อยู่ไง
อืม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 
อืม มันนี่จะลงบ่
กันจังได๋ก็บ่อยู่บอกสิว่าเมื่อเมื่อมันก็เลยภาษาเทพมันก็ไหลออกขึ้นน้ำ
อ๋อ
โอ
เลย
อืม้
แม่อยู่ไสเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่พนมพร
อยู่อุทุมพร
บัดนี้ก็เลยปู่ก็เลยบอกบัดนี้พอแต่คุยกันแล้วปุ๊บเนาะเพิ่นก็ว่า สิมาใหม่วันเสาร์เพิ่นก็ว่าถ้ามาวันเสาร์ก็ให้มาในชุดขาวนะเพิ่นว่าจั่งซี้
เออเออ
ก็เลยได้ใส่ชุดขาว
โอ
มา
้
เพราะว่าแม่ตั้งใจว่าแม่นี่สิบ่เว้าอิหยังเลยมาไหว้ซื่อๆเพิ่นเพิ่นบัด
อืมอืม
เทพในตัวเพิ่นออกเองเพิ่นไง
อืม
ออกเป็นภาษาเทพ
อืม
แล้วก็เลยนัดเพิ่นว่า สิมาวันเสาร์
อืม
ตอนนั้นว่าสิมาวันวันไอ้ มาวันมามายามเช้าพอดีปู่ปู่เพิ่นว่า
อืม
ไอ้นั่นบ่ว่าง
อืม
รอเบาซักมันเพิ่นบ่ว่างเพิ่นว่าจั่งซี้
แม่อยู่แม่อยู่อุทุมพรอยู่บ้านหยังเนาะค่ะ
ที่เพิ่นก็เหลือง
โอ้อยู่บ้านกันเหลือง
อ่ะ
กันเหลืองของผ่านนี่บ่
ค่ะ
อ๋อจ้ะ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 เพราะว่าผ่านอยู่ค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าไปก็ไปบ้านน้องจินดาค่ะ
อันนี้เพิ่น โอ้น้องจีดังก็ไปอยู่ไปหาเพิ่นเรื่อยอยู่
ค่ะ เอาค่ะ
นั่นล่ะก็ไปรับน้ำเสพน้ำหยังเพิ่นล่ะเพิ่นว่าให้เพิ่นแต่งขันรับ่
นี
เอาเพิ่นว่าก็เลยแต่งขันรับ
อ๋อ ค่ะ
พอแต่งขันรับแล้วบัดนี้ มันเพิ่นมีมาอยู่โดนแล้วล่ะแต่ว่าเราบ่รู้
โอ้
เราบ่รู้ว่าเราไปรับ เพิ่นให้โชคให้ลาภเราเราบ่รู้บ่รู้เรามาตลอดเราก็บ่รู้นะ
อืม
ว่ามันนึงก็ได้ได้สี่สามสิบกว่าใบอยู่
บ่
เวลาเพิ่นให้บางเทื่อเพิ่นสิเขียนเรานั่งสมาธิเพิ่นสิเขียนให้ในอากาศจังซี้นะเขียนให้เราเอง
อื ม
วัน
เอาแม่
วันนี้จะลงไหมเนี่ย
บ่รู้ว่าได้เทแม่เทพเพิ่นก็สิสิมาไหว้เทพนี่ไหว้อยู่นี่เพราะว่า
อืม
ไอ้ของปู่กับของพ่อน่ะเป็นลูกศิษย์พระเจ้าชัยวรมันที่สองคือกัน
จ้ะ อันแม่
อันเดียวกัน
<coughs> ขออนุญาตหน่อยเด้อค่ะ
อืม
ฮะ
ขออันหมายเลขหน่อยค่ะ
อืม
ขอไลน์หน่อยค่ะ
บ่บ่เคยบ่เป็นร่างทรงบ่แม่นหยังเดะ
ครับ
บ่เคยเป็นร่างทรงแต่ว่า
อาจจะเป็นเทียม
แต่ว่าหั้นเทพ
เป็นเทียมเนาะอาจจะมีคนมาเทียมเนาะ
หั้นเทพเทพอยู่นำตลอด
ครับ อาจจะคนมาเทียม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาเทียม
แต่แม่เทพ
ครับมีคนมาเทียม
เพิ่นมาอยู่เนาะ เอาเอาเบอร์โทรค่ะแม่
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองสองศูนย์
สองสองศูนย์
หนึ่งเจ็ดแปดเก้า
หนึ่งเจ็ดแปดเก้า
อืม
อ่ะเดี๋ยววันนี้เผื่อแม่อาจจะได้ลงทำพิธี เดี๋ยวรอติดตามกัน
ก็เลยเพิ่นว่าให้เย็บขันบักเม็งมาคู่หนึ่งเพิ่นน่ะมื้อนั้น
ครับ
เย็บขันบักเม็งมาให้
แม่ยังเนาะแม่
เดี๋ยวรอติดตามกัน
ยา
แม่ยาเนาะ
อืม
แม่ยา
คุณแม่ยา
เอาแม่ครูเลยก็ได้
โอ้แม่คู่เนาะโอ้อ้าวได้ได้
แม่ครู แม่ครูยา แม่ครูยาแม่ครูยา
ค่ะ แม่ครู
วันนี้อาจจะได้ลง
บ่เคยลงบ่เคยอันนี้เทื่อแต่ว่ามาแล้วบ่พอ
ครับอาจจะมี อาจจะมาอาจจะสื่อได้เนาะแม่เนาะ
เออสื่อไปบ่ได้ก็สื่อสื่อสื่อแม่น
อาจจะสื่อได้ครับ
ค่ะ
ครับ
สื่อสื่อสารทางแม่เทพนั่น
ครับ อันนี้แม่ อันนี้แม่อะไร
แม่นัชกุลดา
แม่ชื่อเล่น
ชื่อเล่นแม่คำค่ะ
แม่คำ
ค่ะ
อืม
แม่คำบ้านสร้างเรือค่ะ
แม่คำเงินล้าน
<laughs> สาธุ
สาธ
สาธุสาธุ
ุ
สาธุ
ครับผมไปแม่เราแกไปแล้ว
ค่ะ
ขึ้นรถแล้วทีนี้
เตรียมรถแล้วค่ะ
ครับ
บ่สิออกมาบ่นี่
ค่ะ ผู้เฒ่าเราห่วงไกลบ่แน่เด้ออาจจะกลับมาอีกค่ะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปขี่เล่งขี่ซาเล้งพุ่นน่ะ
อ่ะจอดอันนี้รถก่อนเด้อ
ไปแล้วไปแล้วนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวบ่าวสาวเพิ่น
โอ้
อืม
ว่าอยากจะเห็นบ่าวสักอยู่นี่
อืมเดี๋ยวเพิ่นก็มาครับ
มาเจอเพิ่นน่ะล่ะมื้อนี้ก็
ครับ เดี๋ยวเพิ่นก็มา
ยังมาท่านได้เจออยู่เจอจากเมื่อนั้นมาเจอจังแต่อันนี้
ที่นี่ มาเจอเพิ่นน่ะบัดนี้เพิ่นก็ก็อยากสัมภาษณ์อยู่ถามอยู่แม่นว่าฟ้าก็บ่ฟ้าม่วนบ่รู้
ครับ
แต่เจ้าของก็บ่รู้ว่า บางเทื่อเพิ่นเว้าเว้ามาภาษาเทพเราก็บ่รู้นะเพิ่นก็สิ
เออ
อืม
มาแปลให้เราฟังทีหลัง
จ้า
ครับ เดี๋ยวเพิ่นก็มาครับเพิ่น
ไปมา เพราะว่าผู้เฒ่าเราห่วงไกล
อืม
เดี๋ยววันนี้อาจสิพาหลานมากินมา
มาเด้อหาเพิ่นลง
ย่านหมาจนไก่แม่ลูกอ่อน
จ้า
อ้าวแม่ bye bye อ้าวตัวอะไรนะพูดแรงๆหน่อย
บ๊ายบาย สี่หนึ่งค่ะ
สี่หนึ่ง
จ้า เดี๋ยวจะกลับมาเอาสามตัว
จัดกระบ้าสามตัวเนาะ
จ้า
สี่หนึ่งไปแล้ว